สวัสดีค่ะ FC ดูสิคะ ความดกของซูโมโม่ เด็ดทิ้ง เถ้าแก่เด็ดทิ้ง ซาโจ้เด็ดทิ้งเต็มพื้นเลยนะคะ ลูกใหญ่ใหญ่ๆ นี่ โอ้โห ลูกขนาดนี้ก็ทิ้งนะคะ เต็มเลย เดี๋ยวจะเก็บไปให้เพื่อน เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ ตอนเที่ยง ตอนนี้ไม่มีเวลาเก็บต้องทำงานก่อนค่ะ โอ้โห ขนาดนี้ ตกใจเลยมา นี่ค่ะ พอห่อต้องให้บางขนาดนี้นะคะนี่มันหนาจัดค่ะนี่มันหนาจัดขนาดนี้เลยหนาจัดหนาจัดโน่นเตรียมที่นั่ง เตรียมที่นั่งเอาของมา ในตรงนี้ นั่งพักเที่ยงอ้าวดูสิคะ นี่พักตอนพัก10 โมงค่ะ อาหารการกินขนมนมเนย นี่เถ้าแก่ให้เพียบเลย น้ำจูดดูสองคนของมาให้กิน แล้วนี่ โอ้ย ไอแดนตัวแสบดู มันทำพริกกับเกลือ มากินกับลูกซูโมโม่นี่ซูโมโม่นี่เหมาะเลย นี่เขาทิ้งนะลูกใหญ่ขนาดนี้มันจะใช้ได้เหรอเนี่ยแล้วนี่ลูกไออันนี้มันลูกอะไรไม่รู้
ลูกไหน
เออ
ซูโมโม่
ไอเนี่ยมันบอกว่าลูกไหน ลูกอยู่ที่ไหนแล้วมั้ง
เฉาะโอ้ยกรอบฟังเสียง
ฟังเสียงโอ้โห มันบอกว่า ถ้าอยู่ประเทศไทยมันจะไปเชาะขายเชาะเชาะเชาะหนูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตักหน่อยกินของหวานไปแล้วกินของเปรี้ยวมันจะใช้ได้ไหม
เออคิดถึงพี่ไก่ยังเลยเนี่ยเนาะ
เออ
กรอบดีเท
อร่อยมาก
กินหก
อืม อ้าว นี่ดูสิคะ ซาโจ้กำลังเด็ดลูกซูโมโม่ทิ้งนะคะ นี่เลยซาโจ้ มันคงจะไม่ใช่ซาโจ้นะคะ อันนี้ท่านี้มันท่าจิงโจ้ชัดๆ
เด็ดทิ้งเจ๊อย่าไปขายนะ
นะคะ มันปากหมาค่ะ
เขาเด็ดทิ้งใครสนใจเจ๊อย่าไปขายนะ
ใครสนใจทักมาเลยนะคะ หล่นพื้นเต็มพื้นเลยค่ะ เจ๊จะเก็บไปให้ เต็มเลยเนี่ย เก็บไปไว้ที่ร้านเจ๊หวง แล้วใครอยากได้มาเอาไปเลย ลูกใหญ่ๆ มากๆ อร่อย นี่ลูกอะไร ลูกไหนอันนั้น
ลูกไหน
ลูกไหน ซูโมโม่ ลูกใหญ่มาก ลองชิม
อืม
ขมๆ ขื่นๆ ลูกไอเนี้ย ขมๆ ขื่นๆ ไม่อร่อย ลูกซูโมโม่ โอ้ อร่อยแน่ อันนี้อร่อย
ฉุน พริกจะจามแล้ว เฮ้ย พริกฉุนมาก
อร่อย ร้อนๆ กลางวันอร่อยมากเลย ใครสนใจทักมาค่ะ เราจะเก็บไปให้เยอะแยะเลย
เราจะเก็บไปให้
ฮะ
เราเก็บไปให้
เก็บให้ค่ะ ไปตั้งไว้ร้านเจ๊หวง ไปเอาได้เลย ลูกขนาดเนี้ย เต็มเลยพื้นเลย ไปดูสิคะ เต็มพื้นเลยดูดิ สีเขียวๆ ที่พื้นนั่นน่ะ ใช่ทั้งนั้นเลยนะคะ เต็มหมดเลย รถพ่นยา สวยไหมคะ ไปแล้ว ฮะ
เดี๋ยวก็คว่ำ
ว่าอะไร
เดี๋ยวก็คว่ำ งานแบบนี้น่าจะมีทั้งปี
เก็บทิ้งเก็บกิน ลูกใหญ่เบ้อเร่อ เดี๋ยวจะพาไปดู ใครสนใจทักมา แต่พรุ่งนี้จะหยุด เดี๋ยววันนี้จะเก็บไป ดูที่พื้นดูสิคะ ดูที่พื้นลูกใหญ่ๆเลยนะค่ะ อันนี้ ดูลูกโตๆ ดูลูกนี่ค่ะ ดูอันนี้เราเด็ดจากต้นเลยค่ะ คือมันเยอะเกิน เราจำเป็นจะต้องเด็ดค่ะนี่ เราเด็ดจากต้น หลังจากที่ห่อแล้วดูนะ เราจะห่อแล้วเนี่ย เอากระดาษห่อแบบนี้ ห่อ นี่นะ มากันแมลงค่ะ มาเจาะตรงหัว แล้วก็กันแมลงแล้วก็กันน้ำฝนนะคะ บางคนสงสัยใช่ไหมคนที่ประเทศไทย เขาจะคงจะสงสัยว่าทำทำไม กันน้ำฝนค่ะ ไม่ให้น้ำฝนเข้า ถ้ามีรอยแตกรอยอะไรมันจะไม่เสีย อันนี้ถือเป็นซูโมโม่ที่แพงที่สุดเลยนะคะ เขาจะเอาใจเขาจะทำดูแลอย่างดีดู เต็มเลย มันเยอะเกินไง ดูสิคะเต็มใครสนใจลูกใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย ตอนแรกเก็บไปให้เพื่อนๆไม่ใหญ่เท่านี้นะคะ ตอนนี้มันใหญ่หมดแล้วค่ะ ใหญ่บึ๊บเลย แล้วนี่ ดูสิคะ นี่ พวกนี้ฝนตกต้องหยุดเนี่ย นี่ก็จะต้องเด็ดทิ้งเอาไว้แค่สามลูก นอกนั้นทิ้งหมดเลยค่ะนี่ เราจะเลือกลูกลักษณะดี สวยๆ งามๆ เอาไว้ ใครสนใจทักมานะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ